ชอบกินหลายอย่างเลยนะ
หลายอย่างเลยเหรอ
ใช่ใช่แต่ถ้าชอบกินจริงๆอ่ะชอบกินไอ้นี่ชอบกินข้าวกับกับเธอ
เย้ จริงๆ เนี่ยเหล่าเธอในกรี๊ดกรี๊ดกันลงไปนะ พอ
เรา
ไม่มีครับพี่
เรา เมื่อกี้ไม่มองหน้าแล้ว
คืออุตส่าห์ให้เวลาเตรียมตัวของน้องเขาขิงแล้วแบบเออของโปรดของน้องคืออะไรคะน้องชอบกินอะไรอะคะ
เออ
โอ๊ยมีเตรียมกันด้วยเว้ย มีเตรียมกันด้วย อ่าอ่ามาเอาเด็ดๆเลยฉ่ำๆเลยมา
ของน้องไรอันชอบกินข้าวกับเธอ
จ้า
แล้วพี่ถามผมว่าผมชอบอะไร
จ้า
อะไรนะฮะ
แม่อย่าเพิ่งติดเดี๋ยวมันลืม
เออ
ถ้าให้กินข้าวอาจจะอิ่มท้อง
อ่า
แต่ถ้าเกิดได้กินน้องจะติดใจ ขอบคุณเครดิตน้องไรอันด้วย พูดตรงๆผมไม่ค่อยได้ออกงานสมองผมไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยมีน้องช่วยกระซิบ อืมอ่านแน่ๆ
เอ อนี่ถูกใจแม่ๆนะคะ เอาสองบ้างได้ไหมอยากคิดอยากแบบพูดบ้างอะอยากมีซีนบ้างอะอยากได้เสียงกรี๊ด
อ๋อ อ่ะของพี่บ้าง
หาเอาสิหาเอง
ร้านวันเนี้ยอร่อยให้หกแต่สองคนเนี้ยตลกให้สิบเออ ได้ปะ
ดีเลยพี่
ดีเลยครับ
ได้ปะ
ดีเลย
ดีแล้วแต่ขอแค่รอบเดียวพอ
โอเค
ให้ครั้งเดียว
เราเราไม่น่าจะมีอะไรคุยกันอีกนะคะ
ให้โอกาสแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวพอ
อืมไม่มีมีเออมีอะไรกันไหมเราจะได้ลงกันหรือว่าไง
หมดยังไม่อยากอะไรนะ เออเออเออมีอะไรอีกไหมมีอะไรโทรคุยกันแล้วกันนะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ก็เขา
เออ
ยังไม่หายคิดถึงเลยเหรอแม่
อืม
นี่ไงก็ห่อเขากลับบ้านไปเลยจับใส่กระเป๋ากางเกงไปเลย
ให้น้องปองโชว์ลิเกหนึ่งท่อน
เออมามามาไหนๆก็จะลงแล้วไหนๆจะลงแล้วเขาเขาทำท่าอย่างนี้แล้วเร็วๆให้เราเราโชว์สักหนึ่ง
นี่ผม เมาเหล้า กินข้าว วันละนิดกินแค่ อาทิตย์กินสอง แต่กินเท่าไรมันก็ไม่ค่อยเมา กินตั้งแต่เช้า ยันบ่าย ขอบคุณครับ
เอาไหมเอามั่งไหมเอามั่งไหม
ไม่เป็น
น้องไม่ได้อ่านร้องลิเกไม่ได้
ไม่ได้หรอ
แต่ขับเสภาเก่งมาก
ขับเสพานใช้เกียร์อะไรนะ
คนละขับ
คนละต่างกันแม่
อืม
ตลกด้วยจริง
เราไม่เป็นสักอย่างเลยครับครับ
อ่าไม่เป็นเลยเหรอ
ที่เป็นเศรษฐี
ๆอ่ะ
มีฐานะที่ชมด้านหน้าเวที
เอา
เป็นไงเอาสิแม่
ใช้หากินตลอดชีวิต
เออคืนนี้แม่แม่คุ้มมากเลยอ่ะคือแม่แบบมีอาหารอร่อยแล้วก็เคล้าเสียงเพลงจากทั้งสองหนุ่มด้วยนะ
อืม ได้
มีบ้างไหมล่ะลิเกมีบ้างไหม
คะ เฮ้ยยังเอาหายใจยังเพี้ยน
ฝากดับไมค์พิธีกรที
เดี๋ยวเขาดับไมค์เลย
ไม่จะให้ก็ไม่อยากจะให้แล้วเนี่ย
เออ
เออหายใจยังเพี้ยนนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ทั้งสองคนไปพักผ่อนก่อนเผื่อว่าจะไปเลือกชิมอาหาร
ขอบคุณนะครับ